นี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปราสาทพนมรุ้งนะโยมนะ <laughs> ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นี่ก็นำพาญาติโยมได้มาชมได้มาดูโยมนี่ก็เป็นบริเวณนะช่วงบันไดนาค นี่ความอลังการอยู่ตรงนี้โยมนะ <laughs> แต่วันนี้จะไม่ได้พาไปชมนะโยมเนอะเดี๋ยววันหลังจะพาไปชมนะเดี๋ยวจะให้ดูก่อน
พามาชมบรรยากาศ
วันนี้พามาชมบรรยากาศรอบๆก่อนโยมนะ มาถึงแล้วแต่ไม่ถึงแบบ อิ่มหนำใจนะก็ต้องขออภัยด้วยนี่ ใน ช่วงตอนนี้เราก็กำลังนะขับเคลื่อน เลื่อนสู่นะทางขึ้นเขาพนมรุ้ง นะก็โอ้ทางอาจจะสูงชันหนึ่งนะโยมเนอะนี่ โอ้โห บรรยากาศในช่วงตอนนี้ก็วันนี้ไม่มีแดดเท่าไหร่นะเมฆมืดครึ้ม นี่เราก็ใส่เกียร์ต่ำขึ้นไป นะเพราะว่าเกียร์สูงมันอาจจะสูงเกินไปนะอาจจะไม่ถึงดวงดาว นี่ วันนี้ก็พาญาติโยมมาชมบรรยากาศธรรมชาติเขาพนมรุ้งนะโยมนะนี่ตอนนี้เราก็มีรถนะมีรถสวนมา นี่เข้าสู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้วโยมนะโอ้บรรยากาศนี้ก็ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเมฆไม้ พืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เขียวขจีนะแล้วก็สลับกับอันท้องฟ้าที่สวยสดงดงามยากเกินที่จะบรรยายพรรณนาถึงความงดงามได้โยมนะต้องให้มาลิ้มลองรับรู้รสชาติแห่งความเป็นอริยะหรือว่าความเป็นธรรมชาติด้วยตนเองนี่ เราก็ต้องเพราะว่าช่วงตอนนี้มันก็ทางมันสูงนะโยมนะต้องใช้เกียร์ต่ำเด้อนะนี่ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ เราก็ขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะไปช้าๆมีสติทุกการขับเคลื่อนย้ายเข้าสู่อย่างที่สูงนะอันนี้ก็ใช้เกียร์ต่ำเด้อ สมัยตอนนั้นตรงไหนก๊อฟแถวนี้เหรอ
นู้นแต่
ข้างล่างเหรอ
ทางขึ้น
นี่ห้ามแซงนะโยมนะ
ห้ามแซง
ห้ามแซงนะนี่โอ้บรรยากาศโยมเอ้ยสวยงามมากเนี่ยยิ่งในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นึกว่าอยู่ภาคเหนือโยมเอ้ยโอ้นะมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการตระการตามากๆเลยนะ ต้องระวังทางโค้งด้วยโยมนะโอ้ ระวังแหกโค้งนะโอ้ยาโอ้ยนะแหกโค้งถูกแล้วนี่ก็ค่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่ถนนสองสีนะตรงนี้เพราะว่าห้ามแซง ถ้าแซงแล้วมันก็อาจจะเกิดอันตรายโยมเอ้ยนี่ก็มาทดสอบสมรรถภาพทางรถด้วยนะ ว่ารถเราในจะนะเดินทางไปถึงนะเพียงใดโอ้นะบรรยากาศธรรมชาติสวยงามมากเลยอยากให้มาเห็นกับตาโยมนะแต่รู้สึกหูอื้อเลยตอนนี้นะ พูดไปมันอาจจะไม่ค่อยที่จะชัดอะไรเด้อนะก็ต้องขออภัยโยมนะนี่ธรรมะก็คือธรรมชาตินี่แหละโยมนะสิ่งสวยงามที่มันเป็นไปคู่กับนะโลกของเรานะอะไรที่มันเป็นธรรมชาติก็สิ่งนั้นก็เป็นธรรมะ ไม่มีสิ่งใดปรุงแต่งนะเสริมเติมแต่งใหม่ๆนะแต่ว่าธรรมชาติของเรานี่ก็จะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกช้านานโยมนะสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ใต้กฎของไตรลักษณ์คือทุกขังอนิจจังอนัตตา จะสวยงามสักปานใดสุดท้ายแล้วโยมนะ ก็ต้องแตกสลายไปนะนี่ก็เหมือนกับปราสาทที่เรามาเห็นมาชมในวันนี้โยมโอ้ถึงแล้วนะนี่บริเวณรอบๆโยมเอ้ยสวยงามมากเลยนะวันนี้คนน่าจะมาเยอะอยู่โยมนะเพราะว่าบรรยากาศนี่มันไม่ค่อยนะร้อนเท่าไหร่ <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวมันก็เย็นๆชื่นใจนะก็มีที่จอดรถสำรองนะวัดปราสาทพนมรุ้งเราจะไปทางนี้นะ นี่เราก็จะเข้าไปนะแต่เป็นพระนี่ก็ไม่หมดค่าใช้จ่ายนะโยมนะในการเข้านะแต่ถ้าไปอีกทางนี่หมดค่ารถโยมนะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดก่อนวันนี้ไม่ค่อยมีคนมาเยอะเท่าไหร่เนาะพี่ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้เข้ามาชมมาฟังกันเด้อนะเดี๋ยวอาตมาหาที่จอดรถก่อนขอเจริญพร อันนี้บรรยากาศรอบๆนะโยมเนอะนะ ที่ พนมรุ้ง วันนี้ก็มากับหลวงพี่มหากอล์ฟนะโยมนะ ท่านได้พานำมาชม นะปราสาทพนมรุ้งที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นี่
มาภูเขา
มาภูเขาโยมอุทยาน ประวัติศาสตร์
พนมรุ้ง
พนมรุ้ง นี่โอ้โห ทางนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะโยมนะ <laughs> นี่ มีร้านสะดวกซื้อนะ ปัว นี่ <laughs> เจริญจ้า <laughs> ลวกเจียร้อยโยมแม่ สงัดบ่ช่วงนี้ ช่วงนี้สงัดสงัดเนาะ แต่กี่เบอร์เทอมแต่กโมวะ ปัว <laughs> จ้าสาธุนี่ เริ่มโจลตะมือให้เลยโยมเอ้ย อ๋อครั้งนะ ยี่คุณฐานะ <laughs> จ้าสวัสดีจ้า
ไม่ค่อยคุ้นดอก
เหมือนติดตามใน TikTok
เหมือนติดตาม
<laughs> คล้าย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 
คนหน้าเหมือนไหม
คนหน้าเหมือน นี่ได้ยอมนะนี่ จ้า หลวงพี่ไม่ได้ลง TikTok หลวงพี่ลง YouTube นี่ รับทับหลังปราสาทหนองหงส์นี่หูยนะกลับคืนถิ่นบุรีรัมย์ <coughs> นี่โยมเอ้ยนิทรรศการ สำนักงานอุทยานแห่งชาตินี่ เดินขึ้นไปเรื่อยๆโยมนะ เดินเลิงตัวเรื่อยๆอย่างนี้ก็
เข้าไปในนี้ยัง
เข้าไปแล้ว อันนี้ก็คือ ของเก่าแก่โบราณนี่ แต่ขี้เกียจพาเข้าชมนะโยมนะ <laughs> คอยวันหลังก่อน เดี๋ยววันไหนมีโอกาสช่วงนี้นี่บรรยากาศดีมากโยมเนอะป่าไม้นี่เขียวขจี
วันนี้จะพาขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะว่าบรรยากาศวันนี้เย็น
เย็นสดชื่น
ก็ ไม่ร้อน พอดีมาแล้วก็จะร้อนร้อนหน่อยแต่ว่าพออากาศเย็นอย่างนี้ก็
ครับ
ต้องระวังอันตรายอย่างหนึ่ง
ลื่นใช่ไหมครับ
ลื่นตะไคร่น้ำ
ตะไคร่น้ำนะ
ระวังหมื่นนะโยมมันจะถึงหมื่นนะมัน
<coughs> นี่ โอ้
ไม่ถึงแสนนะ
เอาตรงนี้ออกบ่ ใช่ไหมแต่ก่อนปิดกั้นเนี่ยเนาะ
ใช่
โอ้โหนี่
โอ้โล่งเลย
บรรยากาศสวยงามมากครับ นะทางเข้าประตูหนึ่ง
โล่งเลยโล่งเลย
สาธุ เจริญพรเลย นี่นะโยมเนอะนี่บรรยากาศรอบๆเดี๋ยวเราจะพาเดินชม
โอ้โล่งเลย พอออกแล้วโล่งเลย
สวยงามมากในความยิ่งใหญ่อลังการ ของปราสาทพนมรุ้งนะ ที่บุรีรัมย์ของเราโยมนะวันนี้อาจจะ ไม่ได้พาไปชมนะถึงข้างในนะเพราะว่าโดยเวลาที่จำกัดโยมนะ แค่ได้พามาชมนะทางเดินขึ้น ก็นับว่านะเหนื่อยแล้วโยมนะหอบกินแล้ว มันอาจจะลื่นนิดหนึ่งนะเนื่องจากตะไคร่น้ำมันเริ่มเกาะหินศิลาแลงที่แท่งทึบ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ <coughs> โอ้นี่บรรยากาศ เราก็พาชม เดินขึ้นไปนี่ โอ้โยมเอ้ยต้องระมัดระวังเนอะนี่ อันนี้ก็เป็นเดิมชื่อต้นไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารทางธรรมชาติ เอาจะมะจะมะจะมะ
สนใจท่านเองหน่อย
นี่โยมเอ้ยมันนี่เจริญนะนี่ អត់ដឹងតែខ្ញុំបានមកពីប៉ោយប៉ែតតែឯងហើយនេះ ខ្ញុំមកពីប្រខនឆាយណាយមណាអានេះហាមណាំងណាណា please don't ease นะ
แต่ก่อน ไม่มีตัวไม้นี้
don't ease play ห้ามนั่งเนอะ ฮะ
ถ้าใครเคยขึ้นมาแต่ก่อนจะไม่มีไม้นี้
อ๋อแต่ก่อนไม่มีไม้เป็นอะไร
ก็เป็นตัวพื้นเลย
เป็นหินนะ
เป็นหินเป็นอะไร
อ๋อ
ขึ้นมา
โอ้โยมเฮ้ยนี่เคยเฮ้ยยังเคยจงปราสาทเฮ้ย ได้เห็นครับสาธุครับ
ครับ สาธุครับ
เห็นยอดปราสาทแล้วนี่ตอนนี้นะ <coughs> โอ้ บรรยากาศโยมเอ้ยอาจจะมืดครึ้มนิดนึงเนอะนะ โอ้
นี่
โหอันนี้ปราสาทเลยนี่
จุดที่ควรชมเห็น
นะ
ที่หลวงพี่สงสัยว่าเอ๊ะเข้ามาพนมรุ้ง มาถึงตรงนี้ปุ๊บ
ครับ
ขวามือ
ครับผม
เรามองเห็นอันนี้ปราสาทอะไร ทางนู้นปราสาทพนมรุ้งทางนี้ปราสาทอะไรคือปราสาทพนมรุ้งเนี่ยเป็นที่
ปราสาทอะไรครับ
เรียกว่าสำหรับทำพิธี
อ๋อตอนนี้เป็นห้องพัก
ส่วนตรงนี้เป็นเหมือนกับห้องพักแต่ว่าเขาเรียกว่า
อ๋อ
เปลื้องเครื่อง
เปลืองเครื่อง
คือสำหรับเปลี่ยนชุดสำหรับทำพิธีใช่
ของมหากษัตริย์
เวลา
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมัน
ครับเวลาเสด็จมาเนาะเวลาเสด็จมาก็จะมีเครื่องทรงเยอะแยะ
ที่จิตเนาะ ครับ
ทีนี้พอเวลาจะทำพิธีของพราหมณ์ฮินดู
ครับผม
ก็ต้อง ใส่เป็นชุดพิธี
อ๋อ
ใส่เป็นชุดพิธีก็ต้องเสด็จเข้าไปใน นี่
อ๋อห้องเปลี่ยนพระเครื่องห้องเปลี่ยนเครื่อง
ครับ เรียกว่าห้องเปลี่ยนชุดมาง่ายๆห้องเปลี่ยนชุดก็ต้องเสด็จไปที่ตรงนี้
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปประทับพักก่อน แล้วก็จึงมา
มาทำพิธี
เสด็จไป เข้าทำพิธี
นี่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดแบบเห็นแล้วมันแบบโอ้โหว้าวว้าวเลยนะหลวงพี่เนาะ เพราะว่ายิ่งใหญ่ระดับโลกนะนี่
เขาบอกว่าเวลาฝรั่งมาเที่ยว พนมรุ้งหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยที่เป็นประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
ฝรั่งเขาจะไม่ได้มาชมแค่ความสวยงาม
ครับผม
แล้วก็บรรยากาศเขาจะมาชมว่า
อ
คนสมัยก่อนเขาสร้างยังไง
๋อเขาทำได้ไงเนาะ
คนสมัยก่อนเขาทำได้ยังไง
มันเป็นอะไรสุดยอดมากเลยเนาะ
หินก้อนใหญ่ๆเขาเอาขึ้นมาได้ยังไงทั้งที่ภูเขามันสูง
อยู่บนเขาอีก ครับ
แล้วสมัยก่อนเทคโนโลยีไม่ได้เหมือนปัจจุบัน
ครับ
เขาทำได้ยังไงขนาดเทคโนโลยีปัจจุบันก็ยังสร้างยากเลย
ครับผม
เดี๋ยวฝรั่งเขาก็จะมาดูเอ๊ะทำไมถึงทำได้แกะสลักยังไงอะไรเงี้ย
แล้วก็สวยงามด้วยเนาะทำได้ไม่ใช่ทำได้ธรรมดาทำได้อย่างสวยสดงดงามอยู่วันนี้เราจะเดินไปถึงตรงไหนแค่ข้างล่างพอเนาะ
ครับผม นั่นแหละ
ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน
นี่แหละเดินไปดูตรงนี้ เดี๋ยวจะเดินไปดูฝั่งนู้น
ตินประบูติดหอยโยมเอ้ย ดูนี่รองเท้า ดู มันก็ธรรมดาละโยมนะรองเท้ามันถึงวัยแล้ว อันนี้เราก็ใส่เข้าไปยัดเข้าไปคืนนะ
สงสารเถอะ
นี่ <laughs> นี่นะโยมนะนี่บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชม
ครับ
สวยงามมากโยมเฮ้ย เกินคำละบรรยายบุรีรัมย์ของเรา ก็เช่นนี้แหละโยมนะ มีความสวยสดงดงาม ก็ขอเจริญพรเด้อ เวลาไม่เคยทำให้ใครเสียคน มีแต่คนเราละโยมนะที่ชอบทำให้เสียเวลา เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลากับใครบางคนและก็เรื่องบางเรื่อง แต่เราจงอยู่กับตัวเองในทุกช่วงของเวลาขอเจริญพร <coughs> นะวันนี้ก็อยู่กันที่เขาพนมรุ้งนะโยมนะ ก็ได้นำพาญาติโยมมาชมดูบรรยากาศธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรมของโบราณโยมที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ของเราโยมก็มีสิ่งที่โลกต้องน่าทึ่งและก็น่าจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ไทย นะก็มีความเก่าแก่มาอย่างช้านานโยมตั้งแต่สมัยอันก่อนนี่ก็ตั้งแต่ยุคสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่1เนาะนะจนถึงพระเจ้าชัยวรมันที่7โยมก็ได้นะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์นะโดยกรมศิลปากรของเมืองไทยเรานะที่มีความสามารถฉลาดเฉียบแหลมโยมนะที่มีฝีมือ
ผมตอนนี้ก็ ยังมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า หรือว่าสมเด็จพระเทพ
ครับ
ก็ช่วงนั้นพระองค์เนี่ยเสด็จมาด้วยพระองค์เองด้วยการที่มาร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ด้วย
ครับผม
ก็การบูรณะเนี่ยของบุรีรัมย์เรา การบูรณะของพนมรุ้งก็ใช้เวลานานหน่อย
ครับ
ครับใช้เวลานาน ก็บูรณะ ของพนมรุ้งเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปบูรณะของปราสาทเมืองต่ำต่อ
อ๋อ
ที่อยู่ทาง
ใกล้ๆกันเนาะครับผม
ใกล้ๆกัน
นี่เป็นปราสาทเมืองพี่เมืองน้อง
ครับผม
ครับผมนี่ก็เจริญพรนะโยมเนอะได้ทราบประวัติเคล็ดเล็กๆน้อยๆโยมนะที่ทำให้เราคนรุ่นหลังได้ศึกษา แล้วก็เรียนรู้อนุรักษ์สืบสานนะวัฒนธรรม
ครับ
และก็ประเพณีอันดีงาม
ครับเขาเรียกว่าไม่สืบสาน
ของไทยเรา ก็จะสาบสูญ
นั่นแหละ
นี่ <laughs> ไม่สืบสานก็สาบสูญโยมเพราะฉะนั้นอนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่าง
นะได้ดู เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างกว่าจะสร้างนะด้วย นะแรงอุตสาหะมุ่งมั่นนะมาได้จนขนาดนี้ก็ใช้เวลานะหลายหลายปีโยมนะ
นั่นแหละ
ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ต้องใช้เวลาหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน นี่แหละโยมนะ ก็มีความสวยสดงดงามขอเจริญพรเด้อ
ใครอยากเห็นแบบ เรียกว่าไปดูแบบเต็มที่ก็
ต้องมาด้วยตัวเอง
ต้องมาด้วยตัวเอง แต่ถ้าใครบอกว่าไม่สะดวกมาอยากให้หลวงพี่พามาก็กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้หลวงพี่มาหาแกเด้อ
แล้วจะพามาวันหลังอีกนะ
เดี๋ยวจะพามาวันหลังอีก
นี่ถ้าใครอยากดูนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะโยมเนอะก่อนที่เราจะไปชมคลิปวิดีโอนี่
ครับ
โอ้ความสวยงาม
แต่ถ้าใครอยากจะมาดูแบบความสวยงามจริงๆก็เดินทางมาด้วยตัวเองที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม นี่อันนี้บริเวณรอบๆโยมนะก่อนที่เราจะกลับนะเดินทางกลับ นี่อันนี้ก็ต้นโพนี่ก็มีอายุหลายปีโยมนะ นี่โอ้โห นะความสวยงามอยู่ตรงนี้โยมนะ นี่บรรยากาศก็ดีนะก็มีคนดูแล <laughs> แต่เราจะไม่พาดพิงเหมือนต่างประเทศนะโยมนะ ของเราก็มีความสวยสดงดงามโยมนี่ เครื่องโบราณสถานแห่งนี้เป็นของทุกท่านโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดโยม
ไปดูปล่องภูเขาไฟ
ฮะ ตอนนี้มีปล่องภูเขาไฟด้วยบ่ อันนี้เป็นปล่องภูเขาไฟบ่ วันนี้จะพาญาติโยมไปชมนะปากปล่องภูเขาไฟอยู่ที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรติโยมนะอยู่ที่พนมรุ้งนะ <laughs> ซึ่งก็มาหลายครั้งหลายคราโยมนะ เกือบ10 ครั้งก็ว่าได้โยมแต่ไม่เคยทราบว่ามีปากปล่องภูเขาไฟด้วยนี่อันนี้ก่อนทางขึ้นของเรานี่ทางขึ้นอยู่ตรงนี้โยมนะจะมีต้นโพ นะเดี๋ยวเราจะพากันไปชมโยมนะ นี่วันนี้ก็ได้มากับหลวงพี่มหากอบโยมนะ ท่านก็นะรู้นะประวัติศาสตร์นะเพราะว่าท่านเรียนประวัติศาสตร์มาโยมเอ้ยนะ อาตมาไม่ค่อยได้เรียนประวัติศาสตร์กับเขาโยมเอ้ยนะนี่ <laughs> ก็ทางนี้ก็มีปากปล่องภูเขาไฟด้วยนะโยมนะโอ้นี่ โอ้นี่สาธุสาธุโยมนะ
ก็ปากปล่องภูเขาไฟนี้ก็ดับไปหลายล้านปีแล้วนะแต่ว่า
อ๋อดับไปหลายล้านปีแล้วล่ะครับ
ในคนสมัยก่อนก็คือปากปล่องมันก็ดับไปแล้วเนาะ
ครับ
มันก็เลยเป็นแอ่งทีนี้พอเป็นแอ่งก็
อ๋อเป็นแอ่ง
น้ำฝนตกลงมามันก็เลยกลายเป็นสระน้ำนะครับก็เลยเขาเรียก
อ๋อเขาก็ดัดแปลง
กลายเป็นสระน้ำโบราณนี่ปากปล่องภูเขาไฟบางคนบอกว่าเอ๊ะ
อ๋อ
เวลาบอกว่ามีภูเขาไฟเยอะอยู่ตรงไหนบ้างก็ใครมาเที่ยวที่ปราสาทพนมรุ้งก็จาก
ครับ
ก่อนทางขึ้น
ครับจะมีทางเดินลงมาเนาะ
นะ เราเดินมาจากทางนี้ก็ขวามือเนาะขวามือแล้วก็เดินตรงมาทางนี้ก็จะมีป้ายบอกว่าปากปล่องภูเขาไฟตรงนี้แหละเป็นปากปล่องภูเขาไฟแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่หลายคนเคยไปก็คือที่
ครับ อืม ครับ
เขากระโดงเขากระโดงก็จะมีปากปล่องภูเขาไฟก็จะเป็นสระน้ำเหมือนกันเป็นสะพาน
ครับ มีสะพาน ครับ แล้วก็เขาปลายบัตรนะครับ
เรียกว่าสะพานแขวน ครับที่เขาไปบาทด้วยแล้วก็ที่เขาคอกด้วย
ครับ แล้ววัดอะไรอีกอันหนึ่งนะ
เขาพังคาน
วัดเขาประกาศ
ก็จะมีหลายที่
ครับ
ครับก็เหมือนกับความคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์นั่นแหละ
ครับ
ครับถิ่นเรียกว่าภูเขาไฟ
ภูเขาไฟผ้าไหมขาดโอ้ยเอาผ้าไหมสวย
ไม่ใช่
ถิ่นภูเขาไฟผ้าไหม
ครับ เมืองต่ำปราสาทหิน
เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ
ถิ่นภูเขาไฟ
ผ้าไหมสวย
ผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรม
วัฒนธรรมเลิศล้ำเมืองกีฬา
เลิศล้ำเมืองกีฬาครับผมนี่ก็เป็นคำขวัญก็คือภูเขาไฟของเราเยอะจริงๆ
ครับผม
นะครับแต่เป็นภูเขาไฟที่ดับไปแล้วนะครับ
ครับไม่เหมือนประเทศอะไรนะประเทศ
ไม่เหมือนประเทศญี่ปุ่น
ครับที่มีภูเขาฟูจิเนาะ
ภูเขาไฟฟูจิ
อันนั้นก็ยังไม่เคยไป
ของ เราฟูฟูเฉยๆ
นะฟูฟูมาจิเนาะ <laughs> ก็เจริญพรญาติโยมเด้อนะ ได้มาสนทนาโอ้ต้นไรเนี่ยทำไมมียางออกมาด้วยนี่ โอ้ต้นมะกอกนะนี่ โอ้โยมนี่เห็นไหมนี่ ความสวยงามโยม ก็เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านก็อำลาไลญาติโยมไว้แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าฟ้าใหม่คงจะได้พบคงจะได้เจอกันใหม่เด้อขอเจริญพรกู๊ดบายเจริญพรจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นนะกำลังจิตกำลังใจให้กันด้วยเด้อเจริญพร
ช่วงที่หนึ่ง สองข้างทางดำเนินมี เสานางเรียงหรือ เสานางจรัญ จำนวน70ต้น ส่วนบนของเสามีลักษณะคล้ายดอกบัวตูม นี่โยมสำหรับใครบางคนที่บอกว่าเอ๊ะหลวงพี่เวลามาปราสาทพนมรุ้งมาปราสาทเมืองต่ำเห็นขั้นบันได ทำไมคนสมัยก่อนตัวใหญ่แต่ทำไมคำขั้นบันไดเล็กเนี่ยแล้วเรามาดูวิธีการเดินลงที่ถูกต้อง
คนสมัยก่อนก็จะเดินลงแบบนี้
ครับ
เขาจะไปเดินลงโดยตรงนะเพราะว่าถ้าเดินลงโดยตรงมันจะทำให้คว่ำหน้าได้ นะก็จะเดินลงเฉียงเฉียง แล้วเราเฉียงเฉียงนะโยมเนอะ
เฉียงเฉียง
เอง นะ มาเดินตามกามุเลย เวียเอลโยมไปลื่นนะ จะเดินเฉียงเฉียง นี่ บรรยากาศโอ้ออกหลังนะ นี่ก็เอาโจรฟรีเลย ฟรี โอ้ดูบรรยากาศสวยงามมากเนาะ โอ้โยมเอ้ยคำบรรยาย